สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ 0954678770 นะคะ พระนะคะ วันนี้นะหนูมาค่อนข้างนะบ่ายเลยทีเดียวนะคะพี่นะเพราะว่าหนูนะคะมา เดินทางนะคะไปดูพระมานะคะก็วันนี้มาบ่ายนะมาไม่ทันจริงนะพี่นะช่วงเช้าต้องขอประทานอภัยนะคะนะเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นพระนะคะเต่านะหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะพี่ค่ะ หนูจะเลี่ยมด้วยกรอบนะคะ แบบนี้นะเป็นกรอบเงินนะคะ พี่นะพระมาอยู่ในกรอบเงินนะคะ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการนี้เอา 5,500 นะคะพี่นะรายการนี้เอา 5,500 นะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะ พระผงของขวัญนะคะปากน้ำนะคะ รายการนี้นะเลี่ยมด้วยกรอบเงินเช่นเดียวกันนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมขึ้นคอนะพี่นะใครบูชาไปนะคะ ขึ้นคอได้เลยนะ สวยแท้นะคะ ดูง่ายนะพี่นะพระสวยๆนะคะนี่ ดูหน้าพระก่อนนะคะเลี่ยมกรอบนะคะ ให้แล้วเรียบร้อยนะ มารายการนี้นะคะเอา 4,500 บาทนะคะสำหรับพระผงของขวัญปากน้ำนะคะนี่พิมพ์ชัดนะคะติดนะ สวยงามชัดเจนนะเนื้อหาของพระนะดูเก่าเลยทีเดียวนะคะ เอา 4,500 บาทนะเลี่ยมกรอบเงินนะคะ โอ้โหสวยนะรายการนี้ลงชะแลกนะพี่นะลงชะแลกนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะนี่รายการนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะนี่ แท้ดูง่ายนะพี่นะ ดูนะคะก็จะเห็นว่ามีคราบขี้เบ้านะ เลี่ยมนะคะเป็น ลักษณะกระเช้านะคะกระเช้าเป็นเกลียวนะน่าจะเป็นทองเหลืองนะพี่นะกระเช้านะองค์นี้หนูเปิดไป 15,000 นะคะพี่นะเอา 15,000 นะ สักครู่นะคะ โอ้โหดูตรงสังคตินะคะเราจะเห็นว่ามีคราบขี้เบ้านะแล้วก็ขี้ตะกันขึ้นนะคะพี่นะ คราบเก่านะคะคราบกุเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะ ลวดลายจีวรนะคะจะเห็นว่าสวยงามชัดเจนนะคะติดลึกนะคะลวดลายจีวรนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น ชินราชอินโดจีนนะคะชินราชอินโดจีนองค์นี้เอา 4,500 บาทนะคะหน้าพระสวยๆนะคะติดชัดลึกคมนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะชินราชอินโดจีนนะ นี่ผิวนะคะขึ้นนะ สนิมแดงขึ้นนะพี่นะ แล้วก็มีคราบขี้ตะกันนะสนิมเขียวด้วยนะคะ เอา 4,500 บาทนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นนะหลวงพ่อกั่นนะคะวัดพญาตนะคะหลังตะกร้อนะคะพิมพ์นี้นะพิมพ์หลังตะกร้อนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะเราจะเห็นว่าเนี่ยตัวหนังสือนะสวยงามชัดเจนนะคะนี่ติดคมชัดนะ หน้าพระนะคะตาจมูกปากนะโอ้โหพิมพ์เหรียญโคตรคมเลยนะพี่นะหลวงพ่อกันนะรายการนี้หนูเอา 2,000 นะคะพี่นะหลังยันตะกร้อนะอันนี้ก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะปกติจะเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์ขอเบ็ดอะไรแบบนี้นะพี่นะแล้วก็เหรียญกลมนะคะ เหรียญนี้ยังไม่เคยเจอนะนี่เอา 2,000 นะคะ นี่เจาะด้านหน้ามาเราจะเห็นว่าตรงห่วงนะมีคราบปิ้นด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะเหรียญนะคะเหรียญเป็นเหรียญ จตุคามนะคะจตุคามรามเทพนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะส่วนตัวเหรียญนะคะเหรียญน่าจะเป็นเนื้อเงินด้วยนะคะเดี๋ยวหนูขอดูนิดนึงนะคะ เหรียญเป็นเนื้อเงินด้วยนะคะ จตุคามนะคะ เอา 6,000 นะคะเหรียญ จตุคามรามเทพนะพี่นะอยู่ในกรอบเงินนะคะเหรียญก็เป็นเนื้อเงินนะมีตัวโค้ดนะคะ57นะคะ89นะเลขสวยนะ เอา 6,000 นะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เลี่ยมกรอบในสวยทีเดียวนะด้านหลังนะคะติดชัดนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้เอา 2,500 นะพี่นะสมเด็จวัดระฆังนะคะ อยู่ในลวดนะพี่นะถักลวดนะคะเป็นการรักษาหน้าพระอย่างหนึ่งนะนี่ถึงแม้เราจะอยู่ในลวดนะคะแต่ว่าเราจะเห็นตัวองค์พระนะคะแล้วก็เนื้อนะคะพี่นะมีคราบกุนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะน้องยุ้ย 2,500 บาทนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ จะเห็นว่าเป็นพระซุ้มกอนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ ซุ้มกออยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะ เอา 2,500 บาทนะคะ พระซุ้มกอนะ พิมพ์มีลายกระหนกนะคะ มีลายกระหนกนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ ลงรักนะคะ แล้วก็ปิดทองนะคะ รายการนี้7ชั้นนะคะ อกตันนะคะ นี่ขอโทษนะคะ 7ชั้นอกตัน เกศชโยนะคะพี่นะ เกศชโยนะ ผมพูดพิมพ์ใหญ่นะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ มีปิดทองนะ แล้วก็ลงรักด้วยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ จะเห็นว่า โห รอยแตกนะคะย่นนะ ยุบยับย่นนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ย สวยงามเลยทีเดียวนะคะ เนื้อหามวลสารนะคะ นี่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะสำหรับเนื้อหามวลสารนะคะ ของพระสมเด็จนะคะ ที่ ท่านสมเด็จพุทธจารย์โตท่านใส่ลงไปในรายการพระสมเด็จนะคะ ก็ เป็นของใกล้ตัวนะ แล้วก็บางรายการก็เป็นพวกขี้ธูปอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพวก ของใช้คำอะไร มีพุทธคุณใช้พุทธคุณดีนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ สี่ชายนะ โอ้โห สวยมากนะ องค์นี้นะพี่นะ เอาจริงองค์นี้โคตรสุดนะ นี่ เปิดไป 6,500 นะคะ พี่นะ รอยก้านช่อนะคะ นี่สาสนิมแดงขึ้นนะ ด้านข้างนะคะ โอ้โห นี่นะ เอา 6,500 บาทนะคะ สวยจริงนะ มีคราบขี้เบ้าพร้อมนะคะ สาสนิมแดงขึ้นนะคะ นี่สนิมเขียวขึ้นนะคะ สวยงามชัดเจนจริงนะ นี่ หนูให้ดูใกล้ๆนะคะ รายการนี้หนู เอา 6,500 บาทนะคะ พี่ๆขานี่ แล้วดูหน้าพระนะ ให้ดูผิวนะ สวยพิมพ์ชัดลึกนะคะ ชัดเจนนะคะ สวยจริงๆ องค์นี้นะ เอา 6,500 นะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะ หลวงปู่สุขนะคะ วัดคลองมะขามเฒ่านะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ กรอบเป็นกระเช้าลายฉลุแบบนี้นะคะ กรอบเป็นเงินนะคะ พี่นะ กรอบเป็นเงินนะคะ <coughs> แล้วขอประทานอภัยนะ รายการนี้หนูเอา 5,000 นะคะพี่นะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ นี่เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ หน้าพระสวยนะคะ คมชัดลึกนะ รายการถัดมานะคะ เป็นรูปถ่ายนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ วัดคลองมะขามเฒ่านะ สมัยท่านยังมีอายุไม่มากนักนะพี่นะ สมัยหนุ่มๆนะพี่นะ อยู่ในกรอบนะคะ กรอบนี้เป็นกรอบเงินนะคะ เอา 3,500 นะคะ เป็นกรอบเงินนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่สุข นี่นะคะ เพียงเรานะคะ มี ด้านหลังนะคะ เป็นรอยจานนะ เรามีรูปถ่ายหรือไม่ก็วัตถุมงคลใดๆนะ ของพระนะ ที่เราศักดิ์สิทธิ์ที่เราแขวนที่เราใช้นะพี่นะ พุทธคุณนะคะ ก็ดีอยู่แล้วนะคะพี่นะ ไม่ว่าเราจะเป็นตะกรุดหรือเป็น พระหรือ มีดนะคะ หลายๆรายการนะคะ ก็พุทธคุณนะคะมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ สำหรับ <coughs> ของเครื่องรางของขลังนะคะ แล้วก็พระเครื่องทุกรายการนะคะ ขอประทานอภัยนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปู่ปิดตานะคะ ปู่จีนนะคะ นี่ รายการนี้เป็นแข้งหมอนะคะ ปิดตาปู่จีนนะ เอา 3,000 นะคะ พี่นะ พระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น หนุมานนะคะ หลวงพ่อสุนนะ วัดสารกุลนะ อันนี้ดูนะคะ พุทธศิลป์นะ สวยงามมากนะคะ แกะได้สวยนะ นี่ เอา 6,000 นะคะ สำหรับหนุมานรายการนี้นะคะ นี่ สวยจริงนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะนะ รุ่น2นะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะ นี่สวยจริงนะคะ ติดชัดนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังนะคะ ยันนะ อักขระนะคะ ชัดเจนนะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ รายการนี้เอา 1,500 บาทนะคะ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ จัดเซลล์ให้นะคะ องค์นี้จัดโปรให้นะคะ นี่ลวดลายนิ้วมือนะคะ ติดชัดนะ หูนะ ใบหู แขนนะคะ <coughs> ลำแข้งนะพี่นะ อุดมสมบูรณ์จริงๆเลยองค์นี้นะคะ หนูเอาเพียงแค่ 1,500 บาทนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นนะ เหรียญนะ พระอาจารย์ฝั้นนะคะ จาโรนะคะ เอา 2,000 นะคะ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นนะ อยู่ใน กรอบนะคะ เลี่ยมกรอบนะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ตัวหนังสือนะ เห็นไหมนี่ สวยงามชัดเจนนะคะ ราคาเบาๆนะคะ จัดโปรให้นะคะสำหรับพระอาจารย์ฝั้นรายการนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตานะหลวงพ่อทับนะคะ วัดอนงนะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่นะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่นำเสนอเลยนะคะ สวยมากนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อทับนะ <coughs> เอา 4,000 นะคะสำหรับรายการนี้น้องยุ้ยเอา 4,000 นะคะพี่นะนี่ ถัดมานะคะ รายการสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นนะตะกรุดนะคะ หลวงปู่สุขนะคะเอา 4,500 บาทนะคะ เป็นตะกรุดนะนี่ <coughs> เสียงไม่ค่อยดีเลยนะวันนี้นะต้องขอประทานอภัยนะ ใครสนใจรายการไหนนะก็แคปรูปนะคะ แล้วก็พร้อมราคามาให้หนูด้วยนะพี่นะบางทีหนูไลฟ์ไปหนูก็จำราคาเองไม่ได้นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะ แคปราคามาพร้อมรูปนะพี่นะ ส่วนใครไม่ได้เล่นไลน์นะคะ พี่แจ้งราคามานิดนึงนะคะ เราจะได้ไม่เสียเวลาในการปิดพระนะ สำหรับวันนี้นะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมฝากช่องทางการติดต่อนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ทั้งยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ทั้งสองช่องนะคะสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็นิดนึงนะคะ ใครปิดพระนะคะ ขออนุญาตจัดส่งเป็นวันจันทร์แล้วนะคะ พี่นะ เพราะว่าไปรษณีย์แถวบ้านหนูปิดแล้ว แล้วก็วันอาทิตย์ปิดทุกวันอาทิตย์นะคะ พี่นะ เพราะว่าบางท่านนะคะ อาจจะเป็น FC ใหม่นะ ยังไม่ทราบกติกาว่าหนูส่งพระนะคะ เป็นวันจันทร์นะคะสำหรับใครที่ปิดช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ